เชียร์ ตอนนี้กำลังเริ่มตักแล้วครับ สุกแล้วครับ วิถีวัฒนธรรมครับของคนภาคเหนือครับ โกนขนมปาด ของงานบวชครับ นี่ครับ เป็นทานเป็นทานนะหม้อแรกครับหม้อแรก <laughs> มวนนะครับมวนมวนนะครับ นะครับ <laughs>
แบ่งรับปะ
นี่ครับสวยไงครับ
มีไหวจ้ะไหวไหนนะ ไหวไหนนะมีไหวจ้ะ เอาแล้วเนี่ยมาต้อง นี่ชอบไหมนะ มีที่ไหวไหมเนี่ย
มีกี่ยองเจ้าระวังตกด้วยนี่นะ
ใจเอาใจนี่
นี่ครับ นี่ครับโอ้ขนมปาดนะครับขนมปาดงานบวชครับ ไอ้แก้วไอ้แก้วพอแล้ว ครับตักใส่กระโหลกนะครับ <laughs> นี่ครับ ฮะ แขกเอาแล้วกันฮะหนูแขกมาเนอะ ห้องตักใส่กระโหลกหมูเป้านะครับ นี่ครับตักใส่กระโหลกหมูเป้า เอาพลิกบ้านได้กลับบ้านได้ครับ อันนี้ขนาดหม้อแรกนะอ่าป้าแขกตัวเราป้าแขกเยอะเนอะ เออโอเค นี่ครับเป็นวิถีเป็นวัฒนธรรมนะครับของคนเหนือนะครับ ของคนคนคนทางล้านนานะครับคนบ้านจังหวัดลุงเบิร์ดครับลำปางนะครับ ถ้าเวลาบวชหรือว่ามีงานบวชงาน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 บวชนะครับต้องโกนขนมปาดครับ เป็นประเพณีเป็นวิถีนะครับ อันดีงามมันสวยงามครับมาช่วยกันครับนี่ครับ นะครับ หนึ่งหม้อใหญ่ๆนะครับ มาแข่งเอาจะเบิ่งเหรอ
เอากายเดี๋ยวไปเอิญ
<laughs> เอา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  เอาครับ
เดี๋ยวถ้วยมาคืนเนาะ